สวัสดี สวัสดีทุกคนเรามือนี้มาพบกับเราในบรรยากาศที่เราแปลกๆใหม่ๆนะครับสตูดิโอใหม่ของพวกเราเย้ตบมือไหม เนื่องจากว่าตื่นเช้าๆมาเนาะยังบ่ทันได้มีการล้างหน้าหรือว่าถูแข้วใดๆนะก็เลยได้มีการใส่ผ้าอัดปากหน่อยนึงนะกูจะหันใจบอกถูก เนื่องจากว่าทีมงานของพวกเราเนาะก็จะได้มีการแบบล้มตายกันไปถ้าสมมติว่าเราบ่ใส่ผ้าอัดปากและมื้อนี้เรามีสินค้าที่จะมารีวิวเนี่ยเข้ามาโฆษณากันเลยนะจ๊ะสวย <laughs> นะสำหรับสิ่งที่เราจะมารีวิวคนบอกว่าเป็นยาถูแข้ว ที่เหม็นอ้าวสูงไปได้ เคยบอมเคยบอมอย่างแก้วเหม็น เพิ่นบอกว่าเป็นยาถูแข้วที่ว่าถูไปแล้วกันซิมีกลิ่นปากของเขานะออกมาเป็นกลิ่นปากของเขาเองกันคือจะเป็นประมาณแบบว่าเหม็นพอหับได้เนาะก็เป็นแบบเหม็นพอหับได้ครับอย่างสิฮนะเราเพิ่นบอกว่าที่ออเคมาซัดเดี๋ยวเขาสิมาลองดูก่อนเขาสิมามีการเทสก็คือเขาใช้ทีมงานของเราเนาะที่อ่าจะเป็นผู้เคาะให้ซึ่งเรามีการปะซุ้มกันแล้วในวิกินี้นะวันไผ่จะเป็นผู้เทสกันก่อนอ่ะขอจะตบมือให้กับน้องเบส เข้ามาเทสก่อนเข้ามาเทสปลดเกิบปลดเกิบซื้อสากใหม่เออบังไฟกูสลัดเนาะ พร้อมบอ
เหนียวพร้อม
พร้อมบอ
อืม
ยับเข้าไปอีก ยับเข้าไปอีกเลย
หนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวจะถูกแค่แล้วมาเทสกันว่าน้ำตาแตกอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาลองถูกันกันเลยนะสำหรับยาถูแข้วที่ออเคดวาซานนะเอาน้ำมา เออมาโอ้มาเป็นเบสกูจะนำวันนี้นะเออทำกัจะมีนะ เพื่อนบอกว่าวิธีการใช้งานนะเพื่อนบอกว่าใช้แป้งถูแข้วแตะน้ำพอมันมาแป้งถูแข้วมา โอ้โอ้ยน้องมึงก็ได้เนาะเออเนาะแป้งถูแข้วโหลย เพื่อนบอกว่าใช้แป้งถูแข้วแตะน้ำให้มากมากแล้วก็เอาไปแตะอยู่ที่ผงคัดฟัน อ่าประมาณหนึ่งเม็ดถั่วเขียวเนาะกับความโบราณกันแปลว่าโบราณเนาะเม็ดทางไหนก็จะมีเป็นสภาพ เป็นเกลือออกสีฟ้าๆหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้องทีมงานมาอินเสิร์ต แท้แดถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราสิมาลองกันก่อนลองลองดมก่อน บ่มีกินอย่างเลยก็ที่มันกินเกลือแหละเนาะเพราะว่าเอาแป้งถูแข้วแตะน้ำให้พอมันมาก แล้วแต่ปริมาณเม็ดถั่วเขียว
มาเบิ่งน้ำกันว่าซีเมนต์แท้บ่เพราะเราเป็นแปลงถูกแค่ซีเมนต์อ่าเดี๋ยวกูแต่น้ำหน่อยโพด
เป็นกำลังใจเลยนะทุกคน อืม
แซ่บอ่ะ
กินเร็วมาเหอะ แต่เรื่องเค็มอยู่หายห่วงเลยสุ เค็ม อ้าวมาแล้วเหรอ
หายแล้วล่าสุด
กินมาแล้ว อืม
เหม็นแห้งบ่
เหม็นเลย โอ้ เหม็นน้ำลายบูดนะ
อิว
อืม แต่เวลาล้างออกมารู้สึกดีได้ เป็นแบบ แค่เขาเป็นฟืดๆนะสู อืมอืมค่ะค่ะแค่เขามันเป็นฟืดๆแบบ ถามว่าเหม็นหลายบอก็เป็นกลิ่นเหม็นที่เราพอหับได้เพราะมันเป็นกลิ่นเหม็นของกลิ่นปากเขาเองแต่ว่าเวลาล้างออกมาแล้วรู้สึกดีรู้สึกดีแฮงเลย อีเวนต์เข้ามาไปเลยนะลอง test เบิ่งได้ว่าตัวเมื่อกี้กับตัวนี้อันใดดีกว่ากัน นี่ขึ้นบ่
อืมมันบ่มีกลิ่นนะ
มัน มันบ่มันบ่ แต่กับบไดมี
พอแล้วเออแต่ก็พอแล้ว
แต่มันกับบไดมีกลิ่นมิ้น
แต่มันก็บ่มีกลิ่น
เออ
มันบ่บ่มีกลิ่นหยังเลย
มันบ่
ผ่าน
ผ่านบ่เอ้ ส่วนผสมของเพิ่นนั้นมันมีทั้งเกลือพิมเสนแล้วก็อ่าสารส้มการบูนกับผงใบข่อยที่ว่าแบบสมัยกี้กับเจ้าอ่ะ เอามาถูแค่วอย่างนะเพราะว่าจะมีส่วนช่วยในการเฮ็ดให้แข้วของเฮานั้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้แข้วของเฮานี่ขาวขึ้นบ่มีกลิ่นปากแล้วก็ที่สำคัญแม่จะช่วยลดคราบหินปูนสำหรับใหม่ที่ว่าดื่มสุราสูบยาจังซี่นะก็สามารถที่จะซอยได้นะเพราะว่าเขาจะมีลิงก์ให้อยู่ทางด้านเทิงว่ามันไผ่สนใจอยากที่จะได้ผลิตภัณฑ์ของ ที โอ Kit เนาะซึ่งว่าตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ลาวแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ทางด้านเทิงให้เด้อแล้วจะเราถามเบิงว่าใน อี พี ต่อไปเขาซิมาแบบรีวิวอย่างอีกแล้วครับแบบซิมีอย่างอีกหลายคนถามว่าน้องมานั่งเหี่ยงนะเป็นพอซื่อๆเนาะเดี๋ยวพบกันใน อี พี ต่อไปว่าเขาซิมารีวิวอย่างละลูกค้าดูสปอนเซอร์อย่างสิเข้าเขาแน่สำหรับวันนี้ไปกันเด้อสวย เว้ย